ไปย่างเนยกัน ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับ ร้านอยู่ติดกับบิ๊กซีท่าข้ามแล้วก็ตรงข้ามเซ็นทรัลพระราม2นะครับ ที่จอดรถนี่กว้างมากแต่ต้องรีบมาหน่อยนะ เพราะคนเยอะมากบางทีบางวันอาจได้ต่อคิวเลย เครื่องดื่มนี่ห้ามเอาข้างนอกเข้ามาครับ แต่เหล้าเบียร์มีบริการบรรยากาศภายในร้านเนี่ยดีมาก คนเยอะมากนี่คือแบบรีบมาตั้งแต่ร้านเปิดแล้วนะครับ ก็คือยังคนเยอะอยู่เลย refill น้ำ 39 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นเหยือกข้างนอกไม่ได้นะครับสำหรับน้ำเปล่า เหยือกละ 30 ค่าเหยือกอีก 30 เพราะฉะนั้น refill น้ำคุ้มกว่านะ มีไอติมด้วย น้ำจิ้มรสเด็ดของเขาครับมี 4 สูตรด้วยกัน ซีฟู้ดพริกไทยดำแจ่วฮ้อน แล้วก็น้ำจิ้มสูตรย่างเนยนะครับ มีเครื่องปรุงให้ปรุงตามใจชอบเลย มีของทอดให้บริการด้วย แนะนำว่าให้ไปสักประมาณทุ่มหนึ่งของทอดจะสดใหม่นะครับ จะได้ไม่เหี่ยวเนาะ รสชาติใช้ได้นะครับ อร่อยเลยแหละ หมูหมักสูตรย่างเนย ไก่หมักซอสบาร์บีคิว หมูเด้ง ไส้กรอกชีส มีให้เลือกมากมายหลากหลายนะครับ ปลาหมึกกรอบ ปลาหมึก หรือจุ้งนะครับ จุ้งเขาตัวใหญ่มากเลย เห็นไหม มีไข่ เห็ด บรอกโคลี ผักต่างๆ ก็คือมีให้เลือกอย่างมากมายเลยนะครับ ผักเขาเยอะมาก จนบางโต๊ะเนี่ยซันเห็นเขาเอาไปทำผัดซีอิ๊วกินกันด้วยนะ ข้าวโพดเอาคลุกเนยแล้วก็ใส่ชีสก็อร่อยนะอ้อชีสถ้วยละ 29 บาทต้องสั่งเพิ่มนะครับ เบคอน 3 ชั้น มาเริ่มย่างกันเลย ลงเนยก่อนนะ จะได้ไม่ติดกระทะสำหรับเนื้อนะครับ สามารถสั่งที่พนักงานได้โดยตรงเลย ตัวนี้จะเป็นเนื้อริบอายไม่ติดมันหน่อยๆ แล้วก็ใบพายจะไม่ติดมันนะครับ อร่อยมาก แต่เหนียวเหนียวไปนิดนึงนะเราก็สามารถ create กระทะของเราได้เลยนะครับ ว่าเราจะใส่อะไรบ้าง ตามใจชอบเลยสำหรับกระทะนั้น มา 2 คนจะให้แค่ 1 กระทะ ถ้ามา 3 คนขึ้นไปจะได้หม้อแจ่วฮ้อนด้วยนะครับ เขาจะให้กระทะตามจำนวนคนที่มานะ น้ำจิ้มรสเด็ดหอมน่ากินมากเลยอร่อยมาก ข้าวโพดย่างกับเนยหอมๆก็อร่อยนะครับ คิดตังค์ตกคนละ238 บาท ไปแล้วครับ สวัสดีครับ